มาวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเจ้าเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือน้องๆ พอดี ผมเพิ่งเสร็จ อืม พอดีผมเพิ่งเสร็จ เสร็จ เสร็จอะไรอะพี่ ก็ ก็เสร็จงาน เออ พอดีผมเพิ่งเสร็จงาน ก็เลย มาโผล่ตรงนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย มาโผล่ตรงในห้องใครก็ไม่รู้ เออ พอดีผมเสร็จงาน เออ ก็ ก็ ก็เลยมาโผล่อยู่ในห้องใครก็ไม่รู้นะ
I'm free now.
เออ อะไร โอ้ ไม่ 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 พอดีผมเพิ่งเสร็จ เพิ่งเสร็จงาน ก็เลยมาโผล่ในห้องใครไม่รู้ ดู ดูนั่ง ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนะ เจอแบบเนี้ย ไม่เหลือ บอกเลยไม่เหลือ ไม่เหลือ อืม แต่ว่า อันนี้คือ เอ่อ หอ หอพักนะ หอพัก คือเป็นหอหญิงไง เป็นหอพักคือหอหญิง เพราะว่า มันมีแต่ผู้หญิงอยู่ใน อยู่ในนี้ อืม อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้ทะลึ่งนะ มัน มันจริงๆ เนี่ย ดูเสียงบรรยากาศด้วยดิ มันเล้าเปล่า อันนี้คือ คือโรงเหล้านะ บอกเลยว่าเด็ด ตรงเนี้ยเด็ด เด็ด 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 แค่ดูตรงเนี้ย ก็ ก็รู้แล้ว เนี่ย เนี่ย ดูตรงเนี้ย ดู เนี่ย ดูนะ ฉาก ฉากคัตซีน ดูนะ นี่ ลง ลงเบียร์
ああ、お
อืม ดู ก่อนที่เราจะไป สุ่มกาชาขอ ขอกำลังใจจากตรงนี้ก่อน ก็คือ ฮาเร็ม
分析
ฮาเร็มของผมเอง เจ๊ที่ผมสุ่มได้ตอนนั้นปิดตา นี่ไง
今夜は
เจ๊ที่ผมสุ่มได้ตอนนั้น
この色の方が似合うでしょ。
ปิดตา ขอมาพัก บรรยากาศ
私もハニーにドリンクを用意したんだ。
ก่อน แป๊บหนึ่ง
これ、忘れるとこだった。
อืม ดูดูซะก่อน ดูซะก่อน นี
どうしたの、
่
あなた。
แล้วก็
飲まないの？
ยกซอส เรียบร้อย ยกซอสแล้วนะ อันนี้แค่บรรยากาศย่อมย่อมย่อมนะ อืม แต่ว่าเดี๋ยวเหลือง <laughs> ถ้าเกิดไปเล่นตรงเนี้ย ถ้าเกิดไปเล่นเนี่ย ถ้าเกิดไปเล่นไพ่เนี่ย เดี๋ยวมันเหลืองได้นะ คลิปผมนะ เพราะว่าหนึ่ง มันผมจะเก็บอันนี้ไง เนี่ย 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 เล่นเก็บอันเนี้ย เนี่ย เล่นเก็บอันเนี้ย แล้วก็เก็บอันนี้ด้วยเนี่ย จะเอาเครดิตเนี้ย มาเปย์ให้สาว มาซื้อของขวัญให้สาว เนี่ย อย่างเช่นนะ ผมเล่นนะตาหนึ่งนะ ผมจะลองเล่นดู เอาที่ไม่ ที่ไม่นี่นะ เอา
遊び事に興味ないが。
อันนี้
ハニーと遊ぶ？
แล้วก็อันนี้
うん、いいよ。
分析員が興味あるゲームってどんなものでしょう。楽しみですね。
ถ้าเกิดเอาตัวเนี้ย
楽しそうなゲームね。
เนี่ย
いいわ。
ตัวเจ๊เนี่ย
一緒にやりましょう。
เดี๋ยวมันจะเด็ดเกินไป เดี๋ยว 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 เดี๋ยวช่อง เดี๋ยวมันจะติดเหลือง ขอเอาแค่นี้นะ
ハニーと遊ぶ？うん、いいよ。やろうやろう。
นี่นะ เออ จริงๆอ่ะ ผมจะแกล้งแพ้ก็ได้อ่ะ ผมเล่นเป็นอยู่ อ่ะ ธาตุน้ำแข็งเหรอ ธาตุน้ำแข็ง นิดเดียว
ハニーの腕を私に見せて。
อืม จริงๆผมจะแกล้งแพ้ก็ได้เนี่ย จริง
覗き見しないいい子には花丸あげちゃいます。
เอาดิ เอาดิ ลงลาย ลงลาย ลงลาย
それ、見せろ。
อ้าวเจ๊
この目はごまかせない。
เจ๊กิน เจ๊กิน เจ๊ เจ๊ตอบผิดนะ เป็นใบสีฟ้านะ เจ๊ตอบผิดนะ กิน กินไม่ดี แอ
悪くない味だ。
ยังคอแข็ง ยังคอแข็ง ไม่โดน เอ้ย กินสองแก้วเหรอเจ๊ เอ้ย ยังคอแข็ง
悪くない味だ。
ยังคอแข็งไม่เจอแก้วใหญ่ไง ไม่ ไม่เจอแก้วใหญ่คือไม่ร่วงไง ยังคอแข็งอยู่ เจเขายังคอแข็งอยู่ อืม อันนี้คือผ่อนคลายนะ เดี๋ยวค่อยไปสุ่มเจ๊
用心、
อืม
怪我
ธาตุไฟเหรอโอ้โหมีมีมีตั้งเยอะนี่หว่า โอ้ จะลงใบไหน มันก็มันก็ชนะหมดอะ จะลงใบนี้ก็ชนะ เนี่ย ลงใบนี้ก็ชนะ
お姉さん待ってますよ。
อืม อ่าลงสองใบเลย จบเกมยัง ใครจะจบ
さあ、カードを見せて。
กินนะโลลิ
あなたの考えはもう筒抜けだから。
โลลิทรงโตกินนะ บอกเลย กินนะ เพราะว่ามันเป็นสีฟ้าไงกินไปเลยสองแก้ว
眠い。
อ้าว เมา เมาแล้ว
まぶたが重いよ。
เมาแล้ว เจอแก้วใหญ่ล่วงไปแล้วคนหนึ่ง เจอแก้วใหญ่อะดิล่วงไปแล้วคนหนึ่ง แล้วก็ มา
最後に勝つの。
อืม เหลือ เหลือเจ๊สองคนนะ
楽しみになってきたぞ。
じゃあ次は
อืม เจ๊เขาคิดหนัก
これにしましょう。
เจ๊เขาคิดหนัก
それ、見せろ。
เอาดิ
この目はごまかせない。
เอาดิเอาดิ เอาเจ๊ เจ๊ผม ผมม่วงกิน เจ๊เขาแพ้เป็นสีแดง เอาอยู่เปล่า อยู่เปล่า
なんだか熱っぽいですね。
อยู่เปล่าเจ๊
うん、
เจ๊ยังไหว
平気ですよ。
เอาอีกแก้ว อีกแก้วเหรอ เอ้ยเอ้ย เจ๊
なんだか熱っぽいですね。
เจ๊เขายังไหวโอ้ยคอแข็งเฮ้ย
平気ですよ。
เจ๊ เจ๊เขาคอคอแข็งอ่ะ มา เดี๋ยวผมแกล้งแพ้ก็ได้อะ เพราะว่าเจ๊เขาเหลือแค่
隙を見せませんね。
หนึ่งแก้วไง
さすがです。
หนึ่งทับสามอ่ะทั้งสองคนเลยอ่ะผมเหลือสามแก้วไง
覗き見しないいい子には花丸あげちゃいます。
สามทับสามอ่ะ ผม ผมจะยอมแพ้นะ
それ、見せろ。
เอ้
この目はごまかせない。
ย เจ๊กินนะ
面白い。
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูฉากเจ๊ก่อน นี่ นี่ดู
どうってことない。
ดู ล้ม
目がくらむな。
ครับ นั่นไง ไอ้สัส คือเก็บอาการไง เจ๊เขาเก็บอาการไง เจ๊เขาเก็บอาการไง
これで分析員は
お姉さんだけのものになったんですね。
ก็บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับเหล้าค่ะ อย่าเล่นกับเหล้าสี เวลานั่งอ่ะ มันไม่ออกฤทธิ์หรอก แต่ถ้าเกิดเวลาเดินอ่ะ ก็เป็นแบบนี้เนี่ย ผมก็เหมือนกัน คือ ตอนกิน ไม่ไม่มีอะไร
お姉さん待ってますよ。
แต่พอลุกทีปุ๊บ หัวทิ่มเลยกู เออ คานเข้าห้องอ่ะ
いたずらしちゃダメですよ。
บอกเลยว่าคานเข้าห้องเลยอ่ะ
はい、
อันนี้ผมแกล้งแพ้นะ
カードを見せてくださいね。
อันนี้ผมแกล้งแพ้นะ อืม ผมจะให้เจ๊เขาชง ชงให้ให้กิน โอ๊ย โอ๊ย เอาแก้วเล็กก่อนแล้วกัน นี่ดูเจ๊เขาชงให้กินด้วย
いたずらっ子な分析員への
นี่
お仕置きです。
แล้วก็ยกซด อืม
あら、部屋に来ます？
เอา หัวทิ่มเลยเหรอ
いつでもいいですよ。
แก้วเดียวนะหัวทิ่ม โอ้ งั้น พอ จบ จบแล้วนะ ก็คือเล่นให้ดู ว่าในนี้มัน มันก็ สุดยอด แป๊บนึง มา เราก็จะไปสุ่มกาชากันละ เอ่อ อันนี้คือ บ่อออนเซ็นนะ บ่อออนเซ็นก็มีนะ นี่ไง บ่อออนเซ็น อ้าว ไม่มีใครหรอ เอ้ย มี มีเจ มี มีเจ ขอไปดูเจก่อน แน่ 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 อยู่ตรงนี้เหรอ ทำอะไรเนี่ย อืม โอ้ ไป ออก นี่เนี่ยคือฮาเลม นี่เนี่ยคือฮาเลม เอ่อ ทำอะไรดีวะ ผมเก็บได้ หมื่นหกสี่ร้อยนะ อืม ทำอะไรดีวะ
私の前では
อืม
少し警戒することね。こんな風に襲うわよ。
ทำอะไรดีวะ เอ่อ อ่านเลสนั้นแล้วกัน มา ผมไม่ เอ่อ โรลี่ตัวนี้ก็ดีนะ โรลี่ตัวนี้ก็ดีนะ เพราะว่ามันมี skill ดูดเลือดไง มันจะใช้ skill ดูดเลือดจบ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 ไง skill หนึ่งอะ skill หนึ่งอะ มันเป็น skill ดูดเลือด อืม พอ พอแบบแบบว่าพอจุกหนีอ่ะ มันจะฮิวเลือดต่อเนื่อง พอเราพุ่งหนีอ่ะ มันจะฮิวเลือดต่อเนื่องได้ เออ ตัวเนี้ย แต่ผมจะมาสุ่มวันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็คือ อาวุธคู่กาย เออ อะไรอ่ะ ผมขอเลือกอันนี้ เอ้ย ใช่ป่าวะ เออ ใช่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  ใช่ ใช่ปืนเดียวกัน มา ไม่รีรอ ไม่รอรี เรามาเปิดกันเถอะ อยากได้อยู่เจ๊เจ๊ตัวเนี้ย
うん。ゆっくり見てていいよ。
อืม เดี๋ยวขอดูก่อน อะไรอ่ะ ไม่มีใช่ปะ แต่ว่าเกม Wuthering Waves ผมก็เล่นอยู่นะ เกมนี้ก็เล่น เกม Wuthering Waves ก็เล่น เล่นสองสามเกม เอ่อ เกนชิน เกนชินไม่เล่น เกนชินยังไม่เล่น แล้วก็เกม Star Rail ก็เล่นอยู่ มา จัดไปเลยเจ๊ จัดไป ตื่นตื่นตื่นเอ้ยทำไงวะ ไม่ใช่รูดขึ้นเหรอ เอารูดลงเหรอ เหลือง ไม่เหลือง โทษที บอกว่าเหลืองก็เหลือง แม่งไม่เหลืองให้ ขอเอาเจส ไอ้นี่ โอ้ไม่อยากพูดว่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ อืม เหลืองนะ เหลือง เหลือง ขอเหลือง ขอเหลืองหน่อยครับ ขอเหลืองหน่อยครับ สองโล สองโล ไม่เหลืองม่วง ม่วง ม่ว
Marion Andreotti.
ง อะไรอะสไนโอ้ย
Lovely.
ตัวซ้ำ โลที่สาม โลที่สาม โอ้ กูไม่ต้องลุ้นละไอ้สัตว์ รุ่นเจทั้งทีแม่งเอาสุดตลอด โอ้ย อืม รุ่นเจทั้งทีเอาสุดตลอดเลยนะ เดี๋ยวขอสุ่มทีละหนึ่งก่อน ให้มันครบ อืม นิ่มไป นิ่มไป เออ ห้า หก หกแล้วนะ เพราะว่ามัน มันไม่เต็มอ่ะ เพราะว่ามันไม่เต็มอ่ะ เนี่ย เนี่ย เออ มันเหลือสามสิบหกใช่ป่ะ ก็มันไม่เต็มอ่ะ เหลืออีกสี่ สี่ไม้ มา อืม สามเจ็ด อ่ะครับไป สามแปด อืม เอาครับไป อืม สไนสามเก้า อืม เอาครับไป สี่สิบ เอ้ย ใช่ปะวะ ขอดูก่อน อ๋อ สี่สิบ สี่สิบ อืม อืม ฟ้า ฟ้าแปดมาเลยนะมึงอ่ะ มา เราก็จะมาสุ่มกันต่อนะ อยู่กับเจ้าเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือน้องๆ เจ๊ออกทีทีเหอะ ออกทีเหอะ ออกทีเหอะนะครับเจ๊ ผมขอ ผมขอให้เจ๊ออกมาสักทีเถอะครับ สี่สิบโลแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะได้ไปสุ่มอันนี้ เดี๋ยวขอดูก่อน มันเป็น อ๋อ damage สายฟ้าเหรอ มันเป็น damage สายฟ้าเหรอ แล้วตัวเจอะ ตัวเจเป็น damage อะไร อ๋อ สายฟ้าเหมือนกัน มา สี่สิบโลนะนะเจ ห้าสิบโลแล้วนะเจ เจครับ ออกมาภายในห้าสิบโลนะครับ เหลือง ไม่เหลือง อ้อยตัวใหม่ตัวหนึ่ง ตัวเก่าสองตัว เจ๊หกสิบโลแล้วนะครับ ขอเออ โอ้ยม่วงอยู่หรอตัวซ้ำโอ้ยไม่ไม่ดูหรอกตัวซ้ำเอาอีกอืมเจ็ดสิบโลแล้วเจ๊ เจ๊จ๋าเจ๊ ไอ จะเอาสุดเลยเหรอเจ๊สุดซอยเลยเลยเหรอเจ๊ ตัวซ้ำ จะเอาสุดซอยเลยเหรอเจ๊ ไม่ได้นะเจ๊ โอ้โห เออ อืม อืมเจ้าการันตี เลยเหรอเจ๊แปดสิบโลแล้วนะเจ๊ โอ้ยออกมานาทีเธอเจ๊โอ้ย ตัวซ้ำ เก้าสิบโลแล้วนะเจ๊ อย่านะ อย่าหลุดเลทนะเจ๊ ข้ามเลยแล้วกัน อย่าหลุดเลทเจ๊อย่าอย่า เออ
食べたし眠れたし。
อาย
フル稼働モード。
มาแล้วครับผมเจ๊ผม เอาพา พาเข้าหอเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ล็อกอินให้เดี๋ยวผมจะ ล็อกอินให้เจ๊เข้าหอพักผมเลย ไม่ใช่ log out นะ ผมจะ login ให้กับเจ๊นะ ให้เจ๊เขา เข้าไปนอนในหอพักหญิงได้เลย เออ งั้นเดี๋ยวจะผมจะมาสุ่มอันนี้นะ อืมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาเราก็จะมาสุ่มเอ่ออาวุธกัน เอ่อเดี๋ยวขอดูก่อน เอ่อเดี๋ยวซื้อผิด เดี๋ยวซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ ถ้าเกิดซื้อผิดขึ้นมาชีวิตเปลี่ยนเลยนะ หกใบใช่ป่ะ อ่ะหกใบก็หกใบ
いいセンス。
เออตอนนั้นผมซื้อผิดนะ ชีวิตก็ก็เลยเปลี่ยนเลย มา เออผมสุ่มไปแล้วยี่สิบ ยี่สิบใช่ป่ะเหลืออีก เท่าไหร่วะ ยี่สิบ โอ้ เหลืออีกหกสิบนะ เออไม้ที่สามสิบ จัดไป ขอ โอ้ย ม่วงแปด ม่วงมาทำไมเนี่ย โอ้ย ปืนสั้นด้วย ปืนสั้นด้วยครับ ปืนสั้นด้วยครับ เอ่อ อีก อีก โลที่สี่สิบ โอ้ย อะไรกูสักกดข้ามรถเชียว โลที่ห้าสิบ ขอมุ จะออกมาไหม อ๋อย โลสุดท้ายแล้วนะ โลที่หกสิบ ขอเหอะ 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 ม่วง โอ้ย ไม่ใช่ม่วง โอ้ย เนาะ ทำไมสุ่มอาวุธไม่เคยได้เลยวะ อืม
うん。ゆっくり見てていいよ。
อืม อืม ยังไงต่อวะ งั้นก็แค่นี้แหละ เออ ชอบกดไลค์ใช้กด love เพราะว่าไม่มีปัญญาแล้วครับ
私の。
ไม่มีไม่มีปัญญาครับ เอ่อเพชรหมด เพชรหมดนะครับ อืม เจ๊เอาไปกินตั้งเก้าสิบไม้อ่ะ ทำไงอ่ะ ก็เจ๊เขาเล่นเอาไปกินตั้งเก้าสิบไม้อ่ะ มันก็เลยไม่เหลือดิ เจ๊ตัวนี้เอาไปกินตั้งเก้าสิบไม้อ่ะ เออ แต่ว่าตัวละครผมมีก็ เออ อันนี้ อาวุธเหรอ ผมอยากได้ปืนทองอ่ะ ผมใช้แต่ปืนม่วงอ่ะ ปืนสีม่วงเวลเจ็ดสิบเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย ผมใช้แต่ปืนสีม่วงเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ย ผมจะได้ปืนทองอ่ะ เนี่ย เนี่ย ปืนม่วง เนี่ย ปืนม่วง อันนี้ก็ อันนี้ก็แค่กระบอกเดียวนะ ปืน ปืนทอง แต่ว่าไม่ตรงปกความร้อนไง อืม ได้มาแค่กระบอกเดียวนะ งั้นแค่นี้แหละ จบคลิปได้แล้วครับผม เพราะว่าได้เจเข้ามาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวอุปกรณ์เหรอ อุปกรณ์เดี๋ยวผมค่อยสุ่ม ก็ได้ เพราะว่ามันเหลืออีก เหลือเวลาอีกยี่สิบหกวันเนี่ย เหลือ เหลือเวลาตั้งยี่สิบหกวันเนี่ย เดี๋ยวผมจะมา stream ให้ ให้ดูอีก อีกครั้ง เพราะว่าผมเหลืออยู่หกสิบนะนะ เออ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม อีกประมาณสองไม้ อืม เดี๋ยวผมจะมาสุ่มเลย แต่ว่าผมอาจจะไม่ stream นะ แต่ว่าผมอาจจะไม่ stream นะ เพราะว่าเหลือแค่สองโลเองก็ ก็ ก็จะสุ่ม สุ่มเลย เลย เออ สุ่มเลย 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 เออ เหลือสองโล เดี๋ยวก็จะจะสุ่มเลย เดี๋ยวไปไปฟาร์ม ไอ้นี่ก่อน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาน่ะ เพราะว่าด่านผมเล่นหมดแล้วไง ด่านเนี่ย ด่านเล่นเล่นหมดเกลี้ยงแล้ว เนี่ย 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 ที่เหลือก็แค่ฟาร์มเวล ที่เหลือก็ฟาร์มเวลตรงเนี้ย เนี่ย ที่เหลือก็ฟาร์มเวล ฟาร์มเวลตรงเนี้ย หรือว่าทำกิจกรรม หรือว่าทำกิจกรรมก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ว่าได้ตัวละครมาแล้วก็คือ ก็ถือว่าดี ส่วนอาวุธเดี๋ยวผมจะสุ่มหาเอง งั้นแค่นี้แหละ ชอบกดไลค์ ใช่กดเลิฟเลิฟเลิฟ